สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าป้านุชก็มา เดินแถวในตลาดนะคะ ระหว่างโควิดก็ไม่รู้จะไปไหน มาเดิน เลาะ หาซื้อของ ในห้าง อย่าเพิ่งเบื่อป้านะ ป้านานๆออกมาทำคลิปทีก็ซ้ำๆ ทำคลิปทุกวัน แต่ไม่ได้ซ้ำภาพ วิดีโอนะคะ ไม่ได้ซ้ำวิดีโอนะคะ อยู่ประเทศนอกนี้ทำคลิปยากมาก นานๆจะได้เดินออกมา ไม่เหมือนเมืองไทยป้าก็ได้ทำสวนขนุนไง สวนขนุนได้ทำทุกวัน หนาวมากเลย หนาว ป้าก็ขอฝากกดติดตามให้ป้าด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อวันหน้าป้าก็จะทำคลิปวิดีโอ มาให้ดูใหม่นะจ๊ะ กดติดตามด้วยจ้า